สวัสดีครับผมศ็อฟฟาน สันหรนครับจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ
แล้วศ็อฟฟานได้ซ้ายลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห 1-0 เลยครับศ็อฟฟาน สันหรนซัดด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหเสียบทีนึงครับ ซัดลูกนี้หายเลยครับเอาครับ
ก็ผมเกิดที่หาดใหญ่ครับตำบลทุ่งคำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับก็มีครอบครัวครับเตะบอลครับแล้วก็มีพี่ที่คอยสอนคอย support อยู่ครับ คุณพ่อก็เคยเป็นนักฟุตบอลครับแต่ว่าเลิกเล่นไวหน่อยครับ
ในครอบครัวมีพี่น้องกี่คน
8ครับมีผู้ชาย7ครับ
เป็นนักฟุตบอลกี่คน
เป็น6ครับพี่คนโตก็ชื่อซับรีสันหลนครับก็ตอนนี้ก็เล่นบอลอยู่บ้างเลยก็ทำงานเลี้ยงตัวเองอยู่ครับแล้วก็พี่คนที่2ฮิรานสันหลนครับก็ตอนนี้เรียนอยู่มหาลัยครับจะจบแล้วครับเรียกว่าเล่นบอลมหาลัยอยู่ครับแล้วก็พี่คนที่3บัสรีสันหลนครับก็เล่นสโมสรสงขลาอยู่ครับแล้วก็พี่คนที่4พี่อิคลัสสันหลนครับตอนนี้อยู่สโมสรจามจุรีครับแล้วก็ผมตอนนี้อยู่โรงเรียนเทพศิรินทร์ม.5 ครับตอนนี้น้องอยู่ม.2 ครับแต่น้องหลังจากผมคนที่6ไม่เป็นครับ พ่อครับตอนเด็กๆมีพ่อช่วยสอนช่วยแนะนำครับก็อันนี้แบบส่วนตัวก็เล่นปกติครับแต่ว่า ใช้ชีวิตกับฟุตบอลอยู่ มากครับเพราะว่าพ่อแบบ อยากให้เล่นฟุตบอลครับก็เลยแบบ เล่นฟุตบอลกันหมดเลยก็ปีกขวาครับช่วงนี้เล่นปีกขวาชอบครับ ตอนนี้ชอบซาร่าครับลิเวอร์พูลครับ ก็ ต้องปรับตัวครับเพราะว่า สังคมอะไรมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับ เราต้องปรับตัวให้ได้ครับพี่แนะนำอะไรทุกอย่างครับ
แนะนำอะไรบ้าง
ก็แบบการใช้ชีวิตการเล่นฟุตบอลอย่างนี้แหละครับผมก็เรื่อยๆของผมนี่แหละครับก็เขามาหาอย่างนี้พาไปหาอะไรกินอย่างเงี้ยครับ ก็อยากเล่นลีกอาชีพสูงสุดของไทยครับ
ตอนเด็กๆเล่นฟุตบอลเดินสายที่ภาคใต้ เคยเล่นใช่ไหม
เคยเล่นครับแต่ว่าพอม.1 ขึ้นถึงม.3 ไปเรียนโรงเรียนประจำครับเลยไม่ค่อยได้เล่นอะไรสักหน่อยครับอยู่ปัตตานีครับผมไปเรียนประจำ
อ๋อไปอยู่ปัตตานี
ใช่ครับ ความกระหาย passion มันเต็มที่กว่าครับ
ที่ไหน
ที่กรุงเทพครับ แถวโซนด้านบนครับ
อ๋อ
แล้วก็มันมีรายการเยอะแยะเลยครับแต่ภาคใต้มันไม่ค่อยมีใครจัดครับเรื่องฟุตบอลมันก็ ง่ายกว่า
อ่า
อยู่ภาคใต้มันแบบ มีโอกาสน้อยครับ ก็พ่อก็ส่งเสริมให้เล่นครับ เลยแบบต้องเล่น
แล้วชอบไปเอง
อะไร ใช่ครับก็ตอนประมาณ30 ขวบเขาไปเตะกับพี่เล่นอยู่บ่อยครับ
หมายถึง
แบบไปซ้อมฝึกซ้อมกับพ่อที่สนามแถวๆบ้านครับอยากบอกว่า ขอบคุณที่แบบคอย support กดดันที่แบบว่าจะให้มาเป็นนักบอลจนวันนี้ทำได้ ก็จะสู้ต่อไปครับ